โอ้ ฉันหิวปลา ฉันอยากได้ปลาว่ะ เฮ้ย เร็วสิ เร็ว เร็วสิ นี่ได้ปลามาแล้วอ่า โอ้ กิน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  เฮ้ย ไหนอยากได้ปลา เฮ้ย ผมอยากได้ปลา เอาล่ะ สวัสดีสวัสดีพี่น้อง เจ้าได้ทุกท่านด้วย อุ้ย ได้ปลาตัวดีว่ะ แซลมอน ครับทุกคน อ้าวอ่ะ ก็วันนี้ผมอ่ะก็จะมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ซึ่งตอนนี้ผมอ่ะตกปลาอยู่ เอ้ย อยากได้ปลาเขา เขาอยากได้ปลาตัวดีๆบ้างอ่ะ ชวบ โอ้โห ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวหาปลาก่อน มีปลาให้ฉันบ้างเถอะ โอ้โห ได้แซลมอนตัวเดิมเนี่ยนะ โอ้ย แตก โอ้ย แต่เขาลงไปดูในใต้น้ำก่อน อ๋อ เดี๋ยวน่าจะเจอตัวดีๆ เฮ้ย นั่นคือตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ใช่ซอมบี้ใต้น้ำปะวะ เฮ้ย ใช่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  มาดิ เอ็ง เอ็งไม่ให้ข้าตกปลาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่าหนีดิ อย่าอาศัยความขี้โกงสิ เป็นถึงซอมบี้ใต้น้ำ ซึ่งตัวนี้น่ะก็จะโดนแดดไม่ได้เหมือนเดิม อ๋อ ยังมา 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 โอ้โหฝนตกอีกแล้วเหรอ เอ้ยทำไมแต่ละวันฝนตกโคตรบ่อยเลย โอ้เดี๋ยวเปิดไฟหน่อยโหแม่งมืด อ่าซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยผมอะตกปลาอยู่เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมอะจะขึ้นบ้านจะขึ้นบ้านไปหาปลาแล้ว มาคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเออหาปลาเดี๋ยวเราจะนั่งนั่งเรือก่อนนะ ซึ่งเรือของผมนะซึ่งก็จะมีหลากหลายหลายอย่างเลยนะ แล้วก็โคตรจะหลากหลายเลยเชียวเรือสำหรับเรือของฉัน อ๋อนี่ไงเรือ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  ออกมา โอ้เรือซิ่งเรือซิ่งครับทุกคน มามานี่ ต้องประหยัดเรือ ซึ่งก็เนาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีแหลก มีแหลก มีแหลก นี่นะทุกคน อันนี้คือ เอ่อ ที่ไว้สำหรับ เอ่อ นั่ง นั่งกิน นั่งกินข้าวนะทุกคน นี่ไง มันสามารถช่วยบังแดดบังฝนได้ด้วย นี่ เห็นปะ คงไม่มีใครมองไม่เห็นหรอกมั้ง เออ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยดีกว่า ทำไมเข้าไม่ได้ อ่า มืดหรือยังนะ เดี๋ยวเข้าไปนอนก่อนนะ ได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปนอนแล้วนะเนี่ย ซึ่งเมื่อวานเนี้ยผมอะได้ทำการเอ่อรีวิว การสวมใส่หน้ากากอนามัยไป เป็นยังไงบ้างกันนะคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ใครก็ได้แล้วแต่ที่ดูที่ดูของข้า ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวไปหาสัตว์ที่อยู่แถวๆตามต้นไม้ก่อน มันจะมีให้ฆ่าปะวะ แถวนี้แสดงว่ามันก็น่าจะตายกันหมดแล้ว อืม ผมก็ไม่รู้ว่าผมอ่ะต้องไปไหนต่ออีก เออ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ มา เดี๋ยวเราจะไปจัดข้าวเตรียมเลยดีกว่านะ นี่อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวฉันจะกินแอปเปิลทอง enchant แอปเปิลเลย โอ้โห เฮ้ย ไอพวกโจรนั้นอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเขาไปทำอะไรกันตรงนั้นวะ โอ้ โอ้โห แม่งมีแต่โจรว่ะ ถ้าใครจะใช้หาอะไรยิงมันวะ มา ยิง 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 โอ้ ตายหากันหมดแล้วแน่นอน ยิง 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 ถ้ามันโดนใครบ้างปะนะ อ๋อเหลือแต่มันตัวคนเดียว เหลือแต่มันตัวคนเดียวแล้ว โอ้แกซ่านักเหรอ แกอย่าคิดนะว่าแกจะสู้ฉันได้เออ แม่อย่าคิดเป็นอันขาด เพราะฉันมีของเทพเป็นหลักคือไดมอนด์นั่นน่ะแหละ แม่ เดี๋ยวตอนนี้เสบียงก็เริ่มหมดแล้ว ไม่ไม่ต้องไปหาเสบียงต่อละโอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยแฟนทอมนี่หว่ายิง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  ทุกคนมองไม่เห็นแฟนทอมแต่ข้ามองเห็นแฟนทอม แล้วก็เออตายสักที ไอ้แฟนทอมอ่ะมันตีไม่โคตรแรงแรงแล้วก็แรงจัดเดี๋ยวเข้าไปดูภายในเดี๋ยวเข้าไปดูภายในสวนภายในไร่เด้ ตอนนี้ไม่มีตัวอะไรแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่อย่างนี้หรอฮะ โอ้เพียงแค่ไม่กี่วิไม่กี่ เพียงแค่ไม่กี่วิก็ตายแล้วอะบางมุมเว้ย จะตายอยู่แล้วยังไม่สำนึกอีก อ่าเอ้ย Weather clear Time set day อ๋อ โอ้ my god จมลาวาได้ไง วิตรงนั้นมีร่องเลวีทุกคน เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำแยกด้วยอ่ะ เออน่าเข้าจัง แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะไอ้พวกซอมบี้แม่งยึดถ้ำไปหมดแล้วอ้าวล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ก็ เข้าวันนี้เนี่ยนะ ก็วันนี้เนี่ยนะผมก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย